สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำเมนูเอ่อเป็นกาแฟใช้กาแฟโบราณนะครับ ก็คือ เดี๋ยวจะเอาตัวโมก้าพอต พิก้าต้มกาแฟออกมา แล้วก็ ท็อปไปบนนมข้นจืด แล้วก็ นมข้นหวานนะครับ ซึ่งสูตรนี้ผมใช้กินกับปลาท่องโก๋อยู่ อร่อยหรือไม่อร่อยนี่ต้องลองทำกันดูนะครับง่ายๆอัตราส่วนที่ออกมานะครับ ตัว กาแฟที่ออกมานี่น่าจะ ห้าสิบมิลลิลิตร ห้าสิบถึงหกสิบมิลลิลิตรนะ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะชั่ง นมข้นจืดกับนมข้นหวาน ซึ่งปกติแล้วเนี่ยผมอยู่ที่บ้านเนี่ยผมใช้ตัวเป็นถ้วยตวงนะ แต่เนื่องจากว่าพอมาหน้างานแบบนี้ผมก็เลยใช้วิธีชั่ง นมข้นจืดที่ผมเคยใช้เนี่ยก็คือสิบอ่าสิบมิลลิลิตร เวลาผมชั่งก็อยู่ประมาณสิบกรัม ผมชั่งไปเลยแล้วกัน โอเคครับ นมข้นจืดผมใส่ไปสิบกรัม ต่อไปที่ผมจะใส่ต่อก็คือเป็นนมข้นหวาน นมข้นหวานนี่ ปริมาตรที่ผมใช้ก็สิบมิลลิลิตรเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดชั่งเป็นน้ำหนักมาแล้วเนี่ยที่ผมเคยชั่งไว้ก็คือสิบห้ากรัม รวมแล้วก็ยี่สิบห้ากรัมนะครับ ความหวานขึ้นอยู่กับ แต่ละท่านนะครับ อาจจะลดมากกว่าหรือว่าลดลงน้อยลงก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่า ปกติแล้วนี่รสชาตินี่เป็นเรื่องของส่วนบุคคลจริงๆ หลังจากนั้นผมก็จะมาเตรียมกาแฟต่อ การชงการตวงเมล็ดกาแฟก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ตวงด้วยตัวของ บัสเก็ต พอดีวันนี้ผมไม่ได้ใช้ไมค์นะครับจะได้ยินเสียง ฟ้าร้องคลืนๆแล้วก็มีเสียงแอนโดโล วิ่งอยู่รอบๆครับเนื่องจากว่าภูเขาแถวเนี้ย เป็น พื้นที่เข้ามา ขี่รถเล่นของชาวเอนดูโรนะครับตรงนี้ผมก็มาในจุดที่ ไม่ใช่เป็นจุดชมวิวหลักนะครับเป็นจุดรองเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีผมอยู่คนเดียว ก็พยายามอยู่ห่าง ถือว่าไม่เข้าหาผู้คน ตามฤดูกาลนี้นะครับ วันนี้ ตัวเครื่องบดนะครับที่ผมใช้เนี่ย ผมไม่ได้ใช้วันแซดเฟสโซนะ ผมใช้เป็นตัวเครื่องบดสำหรับตัวเดินป่าที่ผมซื้อมาตัวแรก ตัวนี้ผมจำยี่ห้อไม่ได้ละ ซื้อมาจากคุณเติ้ลครับคุณเติ้ลก็บอกยี่ห้อมาแต่แรกแล้วผมลืม แต่ผมบดกาแฟสักแป๊บหนึ่ง ขั้นตอนต่อไปก็คือ เดี๋ยว ผมจะเทกาแฟ ลงในบาสเกตซึ่ง ก่อนเทกาแฟนะครับ ผมจะต้องเติมน้ำก่อน เป็นกฎของผมเองนะครับเนื่องจากว่า ถ้าเกิดเราลืมเติมน้ำเนี่ย มาเติมใหม่อีกครั้งกาแฟหกแน่นอนถ้าเกิดใส่ไปแล้ว เพราะมันหยิบออกยากอันที่สอง ถ้าไม่มีน้ำต้มไปนี่หม้อไหม้นะครับ เรียกคืนไม่ได้เลย เห็นนะครับก็ตวงน้ำผมอธิบายเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ตัวของบริก้าวันนี้ผมใช้ตัวบริก้ามา ก็เติมมันจะมี mark ให้ครับ mark ที่ขอบเติมน้ำที่ mark แล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ ผมเอากาแฟใส่ โอเคครับเรียบร้อย ผมก็ปาดเรียบนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมาก็เอาอุปกรณ์มาน้อยสุดครับไม่ได้เอามาเยอะอะไรก็จะเป็น ตัว โมกาพอต แล้วก็กาแฟ ใส่ขวดน้ำอัดลมที่ผมใส่ขวดน้ำอัดลมก็คือ อ่าเคยไปดูขวดสูญญากาศอย่างอื่นแล้วมีความรู้สึกว่า อย่างแรกเลยก็มันมีราคาของมันอยู่แล้วก็บางทีก็ชำรุดบ้างถ้าเกิดเป็นประเภทแก้วนี่ก็ไปกับมอเตอร์ไซค์ลำบาก พอมาดูแล้วเนี่ยขวดน้ำอัดลมตัวนี้ครับ มันก็ซีลอากาศได้ดีทีเดียว เพราะว่าขนาดตัวน้ำอัดลมมันยังไม่ออกเลยก๊าซของในน้ำอัดลมครับผมก็เลยเอามาใส่กาแฟ ไม่รู้ผิดถูกอย่างประการใดผมไม่ทราบนะ ก็ทำตามภาษา ก็เป็นเรื่องเล่าสู่กันฟังแล้วกัน แล้วก็ใส่ผมใส่น้ำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ขันตัว หม้อต้มลงไป ครับขันเข้ากับหม้อต้ม บิดให้แน่น ปิดครับเปิดไฟ เปิดดูน้ำกาแฟครับเวลามันออกมา พอน้ำกาแฟออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เตรียมปิดแก๊สเลยโอเคครับผมปิดแก๊ส หลังจากนั้นก็ยกออกมาเทเลยครับ มันจะได้ฟองกาแฟออกมา